โรงงานก็ยังไม่เปิดเลยจอย สาวแตงโมนี่ สาวแตงโม ไอ้ เอาเฮียไปไหนอะ โน่นแตงโมนั่น ลูกกลมๆใหญ่ๆเด็ก ลูกใหญ่ขนาดนี้ไปผ่าแตงโมกินดีกว่าจอยเอ้ย ไปผ่าแตงโมกินดีกว่าแล้วหน้าแตงโมลูกใหญ่มันเริ่มเลย สวัสดีค่ะทุกทุกท่านจอยบอก ดูแตงโม รถไม่ได้ล็อกเฮียไปไหนแล้วไม่รู้ สาวงามนี่สาวงาม
สวัสดีค่ะ
น้องพิงกี้
สวัสดีค่ะ โอ้โห ยูทูบเบอร์
ใช่ใช่ใช่พี่หงไหม
ใช่สิไม่ใช่ได้ยังไงล่ะฟังเสียงดู
สสวัสดีค่ะ
รูปร่างสิ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านคนทำเสื้อค่ะ
นี่นะคะ นั่นไงแตงโมสวยด้วยนี่ก็สวยดิ พิงกี้พิงกี้ เดี๋ยวพี่ไปผ่าแตงโมกินกันนะ ลูกใหญ่มากเลย เฮ้ย สวัสดีค่ะน้องติ๊ก ไปเจ้าหงจะพาไอ้นี่แตงโมอยากกินแตงโม
โอเคกินเลยกินเลย
แตงโมแตงโมดิลูกใหญ่ไปเริ่มเลย ตุ้ย นี่แตงโมมาโรงงานแตงโมกินแตงโมไหม แตงโมดิ ลูกเริ่มเลย เออ ใหญ่ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ แตงโมลูกใหญ่ สาธุ โรงงานเขากว้างดิ ป๊าด ลูกใหญ่แท้นี่ โรงงานเขากว้างดิ มีโดมด้วยดิ น่าจะประมาณเกือบร้อยไร่อะ จะผ่าแตงโมกินน่ะ จะผ่าแตงโมกิน <laughs> สาวๆ นี่ เข้าโรงงานและโรงงานเสื้อแตงโม ผ่าไม่ได้ ไม่ให้ผ่า สาวๆบอกผ่าไม่ได้ ลูกมันใหญ่ สวยงาม มันแท้ดิ มันป๊อก เอี้ย เฮ้ย เงาวับเลย เงาวับ เงาวับ ซุ่มรีดนะโรงงานน่ะ กว้าง